หลังหน้าฝนก็จะเจออย่างนี้แหละครับ กินได้ มะกอกเล็กมะกอกน้อย ต้นมันอยู่แถวนี้นะครับ มีหลายต้นเลยต้นใหญ่ๆ ไปดูกันวันนี้เราได้อะไร มองแล้วครับ มองแล้วครับ นี่ อาหารป่า และก็นั่น มะกอกป่า อันนี้สะเดาป่า จัดที่ครับ เก็บไว้กิน อาหารบริสุทธิ์ มะกอกป่าบางคนไม่รู้จักนะครับ ต้นที่เอาไป มีลูกนะครับ เอาลูกไปทำผสมกับส้มตำนี่นะครับก็สมุนไพรป่านะครับ ชุ่มคอ แก้กระหายน้ำ อืม เดี๋ยวไปดูที่อื่นครับ มีมด ต่อ บางคนกินไม่เป็นนะครับ เพราะมันขม กินกันน้ำพริก จะลวกหรือจะไป ตบไฟย่างไฟ ใครลองกินแล้วจะติดใจอย่างผมครับ เนี่ยพอแล้วครับสำหรับมื้อหนึ่ง นี่ต้นของมันนะครับ ที่เราเก็บเมื่อกี้นี่ยอดมันนะ มะกอกอันนี้มะกอก เมื่อกี้เก็บมะกอกกับสะเดา ข้างบนนู้นก็มีต้นหนึ่ง